ป้าโต มาอีกมื้อนี้มะขามหวานแล้วดกแทบบาดนี่ หมากใหญ่เลย โอ้ มันบ่ได้แมงตินี่ โอ้ต้นนั่นเป็นบ่ โอ้ปีนี้จะได้กิน ปีนี้แห้งสิบ่เข้าเมื่อแล้วมะขามหวานแล้วนี่ พี่ หาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ออกมาเยี่ยมหน้ามื้อนี้พาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศก่อน ก็เลยออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็น หมากขามหวาน หวานหวานได้เนาะ มื้อนี้แวะมานะพี่น้องที่พาลงไปเบิ่งไปส้มข้าวไปบรรยากาศธรรมชาติมานี่ มากับลูกชายคือเก่าพี่
โดยสบายดี
สบายดี จะเปียกเปื้อนแท้อันนี้ เฮ็ดหยังอันนี้
สบายดี
สบายดี
ฝนฟ้าต้องตัดไม้ตอก
โอ้เอาไม่ตอกตอกมัดเข่านะ
ไม้ตอกมัดเข่า
โอ้พี่ อันนี้ให้นาโนนั่นช่วง ป้ามาเบิ่งอีกมื้อนี้ออกละ งามอะไรนี่ ทางลุ่มก็งามสิบ่
งามแบบนี้แหละ
โอ้ เพิ่นสิพากันลงตัดไม่ตอกเลย ก็บ่ก่อนออกเบิดซะไม้น้ำเหงานี่ นี่ มันเป็น โอ้ไม้ ขนผ้า สกไซยังลงเฮียนอยู่ลอยมาได้พี่น้องไอ้สกไซลงเฮียน ไข่แล้วบ่ไก่พันธุ์นี่
ไก่หากระปอย
เออ
ขังช่วงหมักทั่วหมักแตงเด้
ขังท่วงท่วงแตงแล้วว่ะ
ขังเขาอีก
อันนี้ก็เข่าอีกว่าซั่น
ขังนี้
ลงไปเลาะเบิ่งเข่าก่อน ไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันพี่น้องมานี่ออกมาทงไห้ทงหน้า เบิ่งนี่งัวก็ได้โอ้ยจากอีตนงัวควายเบิดแล้วบ่เพื่องนี่ เออ มื้อนี้ออกมาเยี่ยมยามทงไห้ทงหน้าพี่น้องไปลงเบิ่งน้ำกันว่าเขางามบ่หรือจังใดมาตั้งแต่ ช่วงหนึ่งนั่น มาเยี่ยมอีกก่อนบัดนี้พี่สมาชิกก็ได้โอ้ยบ่าวเตี้ยเอ้ย แม่งัวน้อยก็ได้ โอ้มักบัวเป็นหมากอยู่บ่นี่
ยินพอเราขึ้นมา
หึ เบิ่งเฟืองแล้วก่อน เบิดแล้วบ่ ลองตัดไม่ตอก หมักบัวแล้วโหเฟืองเราครึ่งสิเบิดเด้นี่ พออยู่บ่นี่ ยอมอยู่แล้วอะ <laughs> เฟืองสองห้านนี่ จ้างเขาอัดอันเฟืองเป็นโคนให้พุ่น
แต่บ่มีเครื่องอัดนี่เบิดแต่เหิง
แม่นเฟืองอัดน่ะซ้ำซื้ออะไร2 ล้าน เฮ็ดหยังบัดนี้
เครื่องให้งัว
เราสิเอาเฟืองให้งัวแล้วบัดนี้แล้ววะ หึ ใช่ โอ้หมักบวบป้อมบ่เอานี่
พร้อมไหม
ไปได้ไหมไปฮุบเฟืองช่วยพ่อแล้วสิเอาเฟืองให้งัว หญ้าก็มีหญ้านี่ไว้ให้ตอนแลงบ่นะ
ตอนแลง
โอ
3 โมงแล้ว
้ ตอนเช้าเนี่ยเฟืองให้ก่อน
เรื่องก่อน
อยู่ผู้เดียวเราพี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละ อยู่ผู้เดียวตามภาษาเราเนี่ยอยู่น้ำงัวน้ำควายนี่แหละ เขาเบิดแล้วก็เมื่อเอามากิน หากินผู้เดียวแล้ว
ไปห้านนั่นก่อนเด้อ
ลูกชายเรามานี่ นี่เด้เพิ่นเอามาใส่ห่านนี่ ยังบ่ได้หลายดอกงัวก็มีแต่ตัวจ้อยๆบ่ใส่เกลือโบกลูก
เกือบแตก
อันนี้ ห่านมันลุแล้ว เราอยากกินน้ำเราบ่จัก เอาเฟืองให้งัวมานี่ โอ้ห่านบังไฟโชคไซนี่ <laughs> มาลูกมาลูกมาถึงอยู่บ่ โอ้ยบ่ถึงซ้ำเกี่ยวเขาเบิ่งไปปลดก่อน เดี๋ยวพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าสบุนกา ออกมาโดนๆมาเทื่อนึงสบุนก็ได้ ไปกิน โดนๆมาเทื่อนึง นะ คันบ่เลี้ยงหมด มึงดูนี่ก็ได้โอ้ยของจองแจง ไป เบิ่งแน่เครือกของนี่ ใช้ ไป เดี๋ยวเข้า นี่ นี่เอื้อยกับน้องพุ่นนะ เอื้อยกับน้องพุ่นได้น้อยๆอันนี้ เอากินกิน
ชอบอัดโรสไตล์ ไปล่อเกิด ปามัดปาม
อัดเองบ่ได้บ่
ฮะ
เฮ็ดคอกอัดเอาเองบ่ได้บ่
โมแนน
จ้างเขาเจ้าซ้ำซื้อเอา
นี่สบายเลย เพื่อจะหาเงินไว้อัด
อัดปีนี้2 ล้านอยากได้เท่าไหร่บุก้อหนึ่ง15,000 100ก้อก็ 1.5 ล้าน พอดี150ก็บ่
เขา160ปลายเขา
เขาว่านะ จ้างเขาเจ้าอัดให้น้องพ่อเลยบ่
พอเลย
เอ้าคือให้น้อยแท้มันกินน้ำกันบ่
ให้ซ้ำนี่แหละให้หลายมันก็เหยียบหลายดึงลงใส่ซะ
เหียนเบิดติ ไปซันลงไปเพิ่นสิลงไปตัดตอกเพิ่นว่า โอ้ ฮะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดแดงบ่ โอ้ยใช่บ่หกนี่ ตอนนกแน่งาคูนใหญ่ไวเลย
ต่อว่ามันตอนมันตอนมันแบบถึงหน้าเลย
ลงก่อน ลงไปเบิ่งเข่าก่อนพี่น้องเอ้ย ว้านี่เด้มันยังงัวออกมากินบ่
งอเด้ ตัวนี้มันหักเห็นบ่
โอ้นี่เด้ เฮ้ยงามแท้อันนี้ เสียได้ให้พูดแหละ หยะลาย
มันชุกเลยฮะ
ฮะ
มันชุก
ชุกเลย <laughs> ไปยัง ไปยัง
กินยังสิเบิ่งกันกัน
ฮะ
คาดค่าอยู่
<laughs> ย่างนะแม่พอกับลูกไปโอ้ นุ่งชงเมียได้ <laughs> เอ้ามึงอย่าถือธงแม่ได้ฮะ ลงไปตัดไม่ตอกไอ้น้องไอ้นี่ได้เข่า
ส่งมากก็น้อยได้หายบักน้อยแล้ว
โอ้
อยู่ใหม่
เห็น
เอา เจ้าเว็บไซต์เดียวกันว่า
ตัวนี้ยังบ่ทันออกเนาะโอ้โห
จุด32
เห็นดิ กำลังถอดเลยเนาะ เดี๋ยวของคนอื่นนี่ งามได้นี่ ช่วงที่จ้างเขาดำนะ ไปลกไปเบิ่งน้ำกันบรรยากาศมันนี่เปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อมันนี่ พาเลาะทงเลาะทาพุ่นนะ ป้า ขามมาช่างดกแท้นี่
ถ้าบ่ตัดสีนี่กลายว่าลบ
มึงนี่ อันนี้มะขามส้มมันนี่ นกก็ดีเด้อ เต่าเรา มันกำลังมานเข่าอ่ะ นี่เด้ โอ้นี่เด้เข่าให้ใหญ่ โอ้โห งามในเข่าให้ใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ มันนี่สบู่พา เลาะเบิ่ง อันนี้เข่าให้ใหญ่อันนี้ โอ้โธ่ งามงามงาม อันนี้เข่าตะกร้าอันนี้ เฮ้ สบุนพาเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเลาะเบิ่งเข่าเบิ่งน้ำน้ำกันมานี่ พามาเบิ่งมาส้มว่าสบุนมามื้อนี้ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้มาอีก เนี่ย ข้าวนาให้ใหญ่นี่สิ งามคัก ว้าว ตกก็เข่าแล้ว โอ้โธ่ พี่ ข้าวดำนะงามเบิด ผู้เดียวตอนแลงสาวบุญสิพาไปเลาะเบิ่งนาป้า นาป้าทั้งพู้นไกลๆ พู้น อันนี้นาสาวบุญเอง อันนี้ข้าวงันพี่น้องก็งามคือกัน เนี่ย ตัวนี้ออกแล้วให้ ออกแล้ว ป้า แต่บ่ได้มานาแต่เหิง เศร้างาบเศร้าเงยพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ข้าวดำ ดำกับหว่าน อันใดมันงามกว่ากันพี่น้อง เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่ง จังใดกะ ทางนี้คือข้าวหว่าน อันแดงๆ นี่บ่แม่นข้าวสุก คือดอกหญ้า พอสงสัยว่า ปกติไฮ่นี่นะพี่น้อง ไฮ่นี่ แต่เก่าได้ 20 กระสอบ ไฮ่นี่ นี่ ได้ 20 กระสอบ นี่งามงาม ไฮ่ใหญ่งาม ไฮ่นี่กะหยอดเอาไฮ่นี่ เออ ไฮ่นี่งามแน่ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่งาม ไคแน่ แต่ว่าหญ้ากะหลาย แต่เก่าไฮ่นี่ โอ้ สุดงามเลยล่ะไฮ่นี่ แต่ก่อนนี่ ตัวนี้นี่สุกแล้ว แดงซื่อ มันนี่พาเลาะ ปีนี้ลุบ ลุบแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวสาวบุญสิพาไปเบิ่ง ไฮ่นี่นะยังไคแน่ เนี่ย มาเสียแฮงคือไฮ่นี่ เนี่ย แดงๆ นี่คือดอกหญ้า ปกติไฮ่นี่นี่ เคยได้ 20 กระสอบ ข้าวเฮาดำ แต่ปีนี้นะ ลุบหลาย คือหญ้ามันเกิดขึ้นส่ำกันกับข้าว มันลกบ่ไหว ลกออกกะลกบ่เบิด มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวบ่งามพี่น้องเอ้ย ลุบกะสิลุบไฮ่นี่แหละกับไฮ่นี่แหละนี่ เนี่ย แต่ว่าไฮ่นี่นะงามอยู่ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่งามอยู่ ไฮ่นี่ สาวบุญก็ย่างเลาะไปไกลบ่ได้ ฮ้อนแดดพุ้น ทางพุ้นออกบ่แล้วทางพุ้น เดี๋ยวตอนแลงสิพาไปเลาะเบิ่งข้าวนาป้า มื้อนี้พาเลาะส่ำนี้ก่อน มื้อนี้ มันแดด สาวบุญออกมา พาพี่พาน้องมาเลาะมาชมเบิ่ง ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามสวยเนาะ บ่แม่นยามเช้า เอา นี่แหละพี่น้อง ชาวไฮ่ชาวนาเนาะ อยู่ในน้ำมีปลาพะนะ อยู่ในนามีข้าวนะพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าวได้ เพราะว่าเป็นลูกชาวนา สิปะนาก็ปะบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องได้เฮ็ด เฮ็ดข้าวไว้กิน ยามบ่มีก็ได้แก้ไขเนาะ <laughs> พอสักไซว่าเดี๋ยวลงมาแต่เที่ยงมันยังแดงๆ ข้าวสุกแล้วอะ <laughs> มันว่าเบิ่งแล้วมีแต่ดอกหญ้าพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ ฟู้ต่อเพิ่นออกทวิตนี่งามงาม บัดนี้เพิ่นสีดหญ้าบัดนี้ สีดหญ้าเลย ฝนตกใส่หญ้ามันเลยบ่ตายเบิดผู้ ไฮ่บักใหญ่ปกตินี่ สองไฮ่นี่ อันนี้ก็ 20 สอบ อันนี้ก็ 20 สอบนี่ ปีนี้จักสิได้เท่าใดปีนี้ อ่ะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้มัน อันละปีหน้าจั่งแก้โตใหม่เนาะ เบิ่งพ่อกับลูกอัน เพิ่นสิเอาตอกมัดข้าว ไผเด้สิขึ้นบัดนี้ ไผขึ้นนะ เบิ่งกัน ฮะ <laughs> มานา มาเยี่ยมเบิ่งนา เอาไม้ตอกบ่ ไผขึ้น เบิ่งเข้าไปชมกัน เออ โต โอ้ บ่มีหังต่อหังแตนบ่
ว่าแล้ว
เอาไม้ตอกมัดข้าวพี่น้องเอ้ย ก็ได้จักง่าย
ง่ายวัดก่อนเลย
บ่ ป้าเตอ ไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย เอาตอกมัดข้าวแล้ว ข้าวเริ่มออกแล้ว พวกมันแดดเนาะ ใช้ขึ้นทางใดเอ้นี่
ขึ้นที่แล้ว
สิขึ้นเทิงพุ้นบ่
เทิง บ่ขึ้นตัดบ่ได้
ขึ้นตัดบ่ได้ ใช่ อาดำไหน
โอ้ นอก
ใช้ทางไฮ่นาพู้
เดียวอยู่ บ่มีลำใหญ่นะ ไม้
เนาะ ไม้บ่งาม ปาโต อันนี้ลงคุลงมาคือสีตอดมีแฮงยาวๆ เลยเนาะ
สามบอน
โอ้โต อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เครื่องบนหางต่อสังกะปันนี่
หางต่อ
ไม้นี่บ่งาม มีแต่ไม้เป็นแมง
โอ้
ก็จะไม้ตก
นี่เด้ ทางหลังนี่เด้จ้ะ
นี่ก็เอา นี่ก็ แมง ปอนแมงนะ
กอพุ่นเด้ เอาขึ้นตัดเอากอไม้นี่
อะไรยังน้อยเบิ่งดู
มามานบ่
ปอบอยู่ที่นี่ กบได้หาหมาแดง เคยพบกบเด้
ตัดเอาเลยแม่ ตัดเอาไม่ตอกมัดเข่า เพราะมันแดดอยู่เรื่องเลย คันมันบ่แดดก็เอาบ่ได้
แต่ไม่แม่งเนี่ย
ตัวใบน้อยดิ
ไม่มันสาแม่ง
ชิดได้แม่ปลายมันน่ะ ไม่ตก อย่าหวยแม่ พูกเอาไปแม่นหัวลูก เฉาะกะมันออก ใช้ลำได้ไรสิเอาบัดนี้
คือหมอลำนั่นเหรอ สูตรก่อนนะสวยเลย
ว่าลำนั่นน่ะก็ลำน่ะเป็นไงอยู่
ใช้ได้จากลำเลย
หาได้ลำหนึ่ง
เมื่อได้ลำหนึ่ง
ไม่แม่
สิพ่ออยู่บ่ตอกมัดเข่าปีนี่
ไม่สิได้
คือบ่มีไม้แท้ ที่ไร่ก็ตัดไว้แล้ว มัดยังขี้ทิ่มอยู่
มันมัดแบบมัน คอยแล้วมันเป็นไม้แบบ
ไม่คำแพงบ่
พวกเอาเกลือปลา
เฮ้ยลำได้แล้วสิเอาโอ้ ก็ตัดยากแล้วมันงัดเนาะ เราคือบอกน้ำตีนนี่มันแมงบ่
มันยังอ่อนบ่
อ่อนแล้ว
เตอ ไปหาเบิ่งหน่อไม้จังไผปะ เอา พี่เด้หักบ่ออกบ่หลายเนาะ
มันขึ้นออกหลาย
ใช่ นี่เด้ นี่หน่อไม้สังไผ
ก่อนนี่บ่ออกคืน
ใช้ก่อได้เอา
พูดนะหลอก
บ่มีหมากหรือไม้บ่นี่ คือบ่เป็นเนาะ แดดดิ โอ้ พี่เดหน่อไม้เอาหน่อไม้จังไผเมื่อต้มบ่หกก็ดีแล้วอันนี้ นี่ เอาเมื่อแกงอยู่บ้านบ่
เอามาแกง
มีผู้กินนำ
ต้มแซ่บแล้วต้ม
เฮ้ยยังเบิ่งนึกว่าพี่กอหน่อไม้ โอ้กอละ2-3ยอดนี่คือออกบ่หลายเนาะ ฝนตกดุโพดหน่อไม้มันเน่าเด้นี่
เป็นมะเขือน
นี่เด้ มันใกล้ห้วยสิ นี่เด้ออกอยู่ตัวนี้เห็นบ่ มันใกล้ห้วยตัวนี้ก็ออก มันใกล้ห้วย โอ้ นี่ เขาสิเอาเมื่อต้มมันผัดอันนั้นเลยได้นี่ ยาวเลย นี่ ตัดเมื่อจากยอดบ่เนาะ
เอาตอนแมงอยู่ตอนนี้
แมลงก่อนจังเอาบัดสิเมื่อจังมาเอา มาต้ม นี่เด้ ของคุณละคนน่ะออกหลายอู้เห็ดนี่เด้ เห็ดไผ่
แม่นน้ำมันหลายเรื่อง วันเตะเอานะ
เห็ดนะ
แม่น
แล้วสิมาตัดหญ้าอยู่นี้ให้งัวแมลงเราว่าเบิดมองเอาเลยล่ะ เออนี่ได้บอนเพิ่นเอาปลา <laughs> ลีแล้ว ในลีบอนพอเพิ่นเอาปลาได้นี่พี่ แล้วเป่งลงมาแต่พี่ เป่งลงมา น่ะเวลาฝนตกปลาก็ไหลลงนี้แล้วว่ะ ฟ้าจะ มาแดดคักแท้ มานามือเดียวก็สิเป็นวินเด้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่เป็นได้อันนี้ นี่เราอยู่ผู้เดียวแล้วเราบ่มีเวลามาถางมาซับ แต่ก่อนนี่สิผูกงัวประจำ ผูกงัววันนี้เราผู้เดียวแล้วเราเอาลงมาบ่ได้ สิเอางัวลงมามันต้องสองคน ไปโตกระแบกขึ้นก้อนแล้วไปย่างลำนะ
เออ
ไป วันนี้พ่อขึ้นน้ำลางเด้อขึ้นก้อนเด้อ ไปขึ้น ลูกชายเรา มาแบกตอกซอย ไป ย่าง
ย่างก่อน
แม่ย่างก่อน
แม่น
อ้าวเฮ้ย
ไอ้ย่างมากันนะ
ย่างก็แล้ว
บางส่วน
คือบ่แกะอากาศมันนี่
แกะยาก
แกะยากมันมีผ้าอยู่น้ำพอ ไปขึ้นเทิงก่อนวันนี้ ยังไม่ได้ไปเลาะเบิ่งเขาทางหน้าป้าเมื่อแรงก่อนสิไปเลาะเบิ่ง มันนี่ก็พามาเลาะซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยออกมาให้มาหน้า มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ อันนี้นะบ่แม่นยังมีแต่หญ้า ปีหน้าเพิ่นคือสิลาบติบัดนี้ โอ้ บนนี่นะออกเราเอาใส่พอได้เฮ็ดทางรถไปลงเอาเข่าทางพุ่นนะ ตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ ออกเรียบร้อยตัวนี้ ค่านี่แหละสบุญจ้างช่วงเขาเจ้ามา ให้ลุ่มนั่นแหละก็ขึ้นไปพี่โน่นนั่น แมนไปเลย สะอ่อนแต่มะขามหน่อยเนาะปีนี้ บ่ได้เอาผักกระแยงขึ้นไป ตอนนี้สบุญกำลังย่างขึ้นเทียงพี่น้องเอ้ย เนี่ย งามแถวนี้บ่ งามนาให้ใหญ่พู ตึ๊บไปเลย บ่ได้เลาะไปฮอดพุ่นเมื่อยขนองล่ะ เลาะแต่แถวนี้ งามอยู่ บ่งามแต่ไห้ที่ว่า ว่านแหละพี่น้องหญ้ามันหลาย แต่ว่าตอนแรงสบุญสิพาไปเลาะเบิ่งทางหน้าป้า ตอนนี้เลาะซ้ำนี่ก่อนมานี่ มาสวนแล้วมันฮ้อนแดดแห้ง เฮ็ดห่อส้มพี่น้องเอ้ย ห่อส้มโมมื้อเช้านี่ พอดีตองเบิดก่อน ออกมาหน้ามื้อนี้สิหาเจาะ สิหาเกาะเอาตองก่อนมื้อนี้ <laughs> อากาศร้อนอบอ้าว จังไหนกะ มันแดดสิจังไหนก็ฝนตกอีก อันนี้คือหญ้าเราพี่น้องเนี่ย เราสิตัดไว้ตอนแรงวานนี่เราสิไว้ให้ตอนค่ำ ค่ำจังหน่อยแล้วก็ไป ตัดอีก อันนี้เราเลิกขึ้นนี่จะได้เราก็สิขุด ปลูกหมักถั่วหมักแตงเราคือเก่า โอ้ เถอะ มาฮ้อนมาเอาแท้มานี่
ไม่แมงนี่
หืม แมงบ่ลูก สกใส่นี่ คือสิอยากมาหน้านำแน่นี่ เถอะ อากาศร้อนอบอ้าว มีน้ำบ่หาลูกเอ้ยงัวจากน้ำได้กินเฟืองครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เราอยู่ผู้เดียวเราโหโหพี่น้องเอ้ยเมื่อยปกติแล้วแหละ จักสิเฮ็ดอันใดอันยา มันคือสบุญเบิ่งผู้เดียวนี่บ่กุ้มนะ ทั้งงัวทั้งควาย ตัดตอกมัดเข่ามา ถ้าเบิ่งบัดตอนเราจักพี่น้องเดียวสำหรับคลิปนี้สบุญสิจบเพียงสำนี้สะก้อนมานี่ พาพี่มาท่องออกมาทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ย มากาศฮ้อนอบอ้าวแท้คลิปนี้เอาพ่อสำนี้พี่น้องเนาะข้าวน้ำก็งามอยู่ให้ได้เฮาดำให้ได้เฮาหวานก็ มันหยาหลายเนาะ ข้าวงามปีนี้ เพราะว่า รวมทั้งนาป้าทั้งนาสบุญเองนะปุยนี่ ผู้ดี10 สอบพี่น้องเอ้ย ช่วงเอื้อยน้อย หรือว่าเอื้อยหักของสบุญเพิ่นฝากเงินมาสบุญซื้อ6 สอบ ช่วงทั้งแม่หักสบุญฝากมาคือเมนูคำสอนอ่ะซื้อเพิ่มอีก4 สอบ รวมแล้วผู้ดีเป็น10 สอบพี่น้องเนาะ แล้วก็ ข้าวมันก็เลยงามแน่ไปนี่ เสียให้เดียว <laughs> สองให้แหละอ่ะคลิปนี้ไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อเอามานั่งลงนี่เนี่ยก็เฮ้ย เป็นได้ได มานา อีกบ่โดนก็ได้มาเกี่ยวข้าวนำพ่อแล้วเจ้า
โดย
เอาสิให้เพิ่นเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาไว้ถ่ายอยู่นาพี่น้องเอ้ย สะบุญก็ฟังเบิ่งยามเกี่ยวข้าว บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้มีเวียกทางใดอีกบ่ ถ้าว่าบ่มีเวียกทางใด หรือว่าบ่มีทางไปก็สิออกมาเกี่ยวข้าวอยู่นาคือกัน สะบุญก็ได้ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะ เอา ต่อกันในคลิปหน้า คลิปนี้สำบายดี
สบายดี